หญิงเศรษฐีต้องการลิ้มรสความรักสักครั้ง จึงคว้าหนุ่มหล่อจากข้างถนนพาไปโรงแรม เช้าวันถัดมาเพื่อเป็นรางวัลให้กับผลงานยอดเยี่ยมของเขาเมื่อคืน ประธานหญิงจึงจัดให้เขาไปทำงานล้างรถในสโมสรแข่งรถของเธอ แต่ประธานหญิงไม่รู้เลยว่าตัวตนที่แท้จริงของชายหนุ่มคือแชมป์โลกดริฟต์สามสมัย วันนั้นเขากำลังล้างรถอยู่ก็ถูกประธานหญิงเรียกให้ไปส่งอะไรบนภูเขา
ขับรถเป็นไหม
ห้าปีไม่ได้จับพวงมาลัย
ขับได้ก็พอแล้วไปเลยรีบไปส่งอะไรเข้าไป เร็วๆรีบไปส่งอะไรขึ้นเขานะ
ต้องเร็วแค่ไหนเนี่ย
ยิ่งเร็วยิ่งดี
ข้างหลังมีรถตามมา
มันจะเป็นไปได้ยังไง อาจจะอ้าวฮะตามจริงฮะงั้นเดี๋ยวต้องโชว์ให้รู้ฝีมือสักบ้าง
เก่าเว้ย รถอะไรวะเร็วชะมัด
รถน่าธรรมดาละแต่คนขับไม่ธรรมดานะอย่างน้อยในเมืองจิงไห่ไม่มียอดฝีมือแบบนี้
เร็วขนาดนั้นเป็นไปได้ไงอ่ะ เฮ้ เราไปทำเรื่องก่อนเถอะ
พ่อรถคันนี้แพงมากนะเจ้าของรถเดี๋ยวก็มารับรถแล้วนะจะทำไงดีเนี่ย
ไอ้ขาดแค่อะไหล่นี้ชิ้นเดียวไม่รู้ว่าจะส่งทันไหม
เยี่ยวผิงอะไรจะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะแล้วใครเป็นคนมาส่งล่ะ
ให้อาโจส่งมาแล้วนะ
อาโจเหรอเขาก็รู้แต่ล้างรถช่วยทำเรื่องเล็กๆจะทันไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเขาขับรถอะไรมา
ก็รถวันเอ็มซี่ที่พี่เอากลับมาสองสามวันก่อนไง
วันเอ็มเหรอคันนั้นฉันเพิ่ง modify หนักๆมาเองนะนั่นเตรียมไว้ให้ชิงเชียนเอาไปฝึกสนามอาชีพเลยนะคนทั่วไปจะขับได้ยังไงล่ะอีกอย่างตลอดหลายปีมานี้ฉันไม่เคยเห็นเขาขับรถเลยนะถนนในหมู่บ้านก็แคบแล้วก็อันตรายถ้าเกิดอะไรขึ้นจะทำยังไง
ขึ้นเขาอย่างน้อยก็ต้องใช้สี่สิบนาทีเขาเพิ่งออกไปเองงั้นฉันเรียกกลับมาเถอะ
เดี๋ยวสิ เหมือนเขาถึงแล้วนะ
เป็นไปไม่ได้นี่แค่ผ่านไปสิบนาทีนะรอได้หรือเปล่าเนี่ย
ถึงสักที
กุญแจรถ ขับไวมากนะ อ๋อก็ผ่านทางลัดไง ถนนเส้นนี้ฉันขับมาสิบกว่าปีจะไม่มีทางลัดอะไรกันล่ะหมอนี่มัน หรือว่า
พ่อคันนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วให้ผมลองนะ
เฮ้ย เดี๋ยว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  รถคันนี้ทั้งคันผ่านการปรับแต่งมาอย่างจัดเต็มเลยนะอะไรธรรมดาธรรมดาเหล่านั้นมันไม่เข้ากับแรงม้าของรถคันนี้หรอกถ้าสตาร์ทมันขึ้นมารถอาจจะพังยับก็ได้
ทนายโปรจริงอะนะจะมาล้างรถทำไมลบ ถอยไปสิ
เฮ้ย
อาโจ หยุดป่วนได้แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันนะ
ทำไมเป็นเงี้ยเนี่ย
เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆอาโจนายเป็นใครกันแน่
โอ้ยมารับรถครับ
เจ้านายโอ้ย
อะไรของนายเนี่ยฮะ พวกหรือซ่อมรถกูพังเหรอรู้ไหมว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่อะฮะ จ่ายมาเลยเดี๋ยวนี้
น้องฟังพี่อธิบายก่อนนะครับต้องขอโทษจริงๆขอเวลาพวกเราหน่อยนะเดี๋ยวเราจัดการ
พอเลยเลิกพร่ำไร้สาระรู้ไหมว่าฉันซื้อมาแพงแค่ไหน จ่ายมาเลย สิบล้านสิบล้านเหรอจะปล้นกันหรือไง
สิบล้านเหรอ เราจะมีเงินเยอะขนาดนั้นได้ยังไงหลังคารถคันนี้ทั้งคันรวมถึงสปอยเลอร์ท้ายทำจากคาร์บอนไฟเบอร์เกรดพรีเมียมคุ้มหนึ่งล้าน โช้คอัพเทอร์โบความคลาดเคลื่อนอยู่ในระดับมิลลิเมตรเท่านั้นฝีมือช่างแข่งระดับ master จากฝรั่งเศสคัดพิเศษล้วนๆห้าล้านไม่เกิน
ได้ยินนะยังแค่เทอร์โบกับโช้คของฉันกระป๋าก็ไปห้าล้านแล้วยังไม่รวมอันอื่นนะเว้ย เรียกแค่สิบล้านน่ะ ก็ถือเป็นบุญพวกแกแล้วเถ้าแกเซิน จ่ายเงินมา จ่ายบ้าอะไรแล้วไม่มีทางจ่าย
เอาไว้เจอ รถนี่นะเราเป็นคนซ่อมมันพังเองสมควรรับผิดชอบแต่พวกเราไม่มีเงินขนาดนั้นจริงๆ
ไม่มีเงิน ไม่เป็นไรถ้าฉันจำไม่ผิดนะนายก็คือหัวหน้าหมู่บ้านเซินใช่ไหม เอาอย่างเงี้ยพวกเราจะยอมเสียเปรียบสักหน่อยนายก็ยกสิทธิ์ให้ใช้ถนนเส้นทางภูเขาเส้นนี้ให้ทีมเฟยฉีเอามาฝึกเรื่องรถ ฉันไม่เอาเรื่องก็ได้
ทีมไฟฉีเหรอ
ถนนเส้นนี้นะเป็นของทั้งหมู่บ้านไม่ใช่ฉันคนเดียวไม่มีสิทธิ์ให้นายหรอก
ของหมู่บ้านอะไรกันเล่าฉันตรวจสอบมาแล้วเว้ยถนนเส้นนี้เป็นของบ้านเซินลงทุนสร้างมาล้วนๆนะเลือกมาจะให้ถนน หรือจ่ายตังค์อ๋อ เรื่องซ่อมรถมันแค่บังหน้านี่วะ ที่แท้แค่อยากได้ถนนเราไปใช่ไหมทีมไฟฉิงมันเร็วจริงๆ
ฝึกซ้อมก็เสียงดังทั้งวันทั้งคืนทั้งเร็วแล้วก็เสียงโครมครามในหมู่บ้านพวกเรานะมีแต่คนแก่กับเด็กถ้าให้พวกคุณใช้ไป หมู่บ้านนี้ไม่มีวันสงบแน่แน่
โอเค งั้นก็จ่ายมาดิ
เดี๋ยวก่อน นี่เหรอแผนของนาย
พี่เหินตอนนี้ถนนเส้นนี้เนี่ยหลายที่หมายตาไว้แล้วนะนี่แหละวิธีนี้แหละไวสุดแล้วเชื่อผม
ที่หลังเลือกตัดสินใจเองได้ไหม ทำทีมเราเสียหน้าหมดเลยเห็นไหม รถหน้าร้านเป็นของพวกคุณใช่ไหม
ใช่
ทีมชิงหยุนทีมแข่งท้องถิ่นในเมื่อทุกคนเป็นนักแข่งเหมือนกันงั้นฉันจะให้ทางเลือกอีกทางนะ มาแข่งกันเลย เอาแบบชนะสองในสามรอบถ้าพวกคุณชนะได้เรื่องรถฉันจะไม่เอาเรื่องอีกต่อไป แต่ถ้าพวกคุณแพ้แล้วก็ ถนนต้องยกให้พวกเรา ระหว่างที่เราฝึกซ้อม ทุกคนในหมู่บ้านเซิน ห้ามขึ้นเขาเด็ดขาด
ห้ามขึ้นเขาเหรอแล้วจะใช้ชีวิตยังไงอะพี่เหิงจะลำบากไปทำไมเนี่ยผมจัดการก็
ถ้ามีนักแข่งมือฉมังจริงๆจึงเข้ามาในทีมเราคุ้มค่ากว่าถนนเส้นนี้ อีกเยอะเลยนะ
เอ้ย รังแกชาวบ้านธรรมดาแล้วถือตัวเองเป็นนักแข่งมืออาชีพงั้นเหรอ
ทุกคนที่นี่ก็เป็นนักแข่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แบบนี้มันจะเรียกว่าแกล้งกันได้ยังไง ใช่ไหมล่ะหัวหน้าเซิน แข่งก็แข่ง
เกิดอะไรกันล่ะ
ฟังดีๆนะทุกคนพี่ชายฉันนี่แหละเพิ่งคว้าแชมป์การแข่งขันเฟยหยุนเขตอำเภอหลิงหยุนแถวนี้สิบลี้ร้อยลี้ไม่มีใครสู้เขาได้หรอกมีเขาอยู่ เราก็ชนะแน่ฮะ เฟยหยุนเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ไม่เคยได้ยินเลย
อาจวินนั่นมันทีมไฟฉีทั้งรถทั้งนักแข่งแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน
นี่พี่ทำไมไปเชียร์คนนอกและเหยียบคนของตัวเองอะ อีกอย่างนะด้วยฝีมือของพี่กับพี่แชมป์ถ้าทีมเรามีทรัพยากรเหมือนกับพวกนั้นก็คว้าแชมป์ไปนานแล้ว
หัวหน้าเซิน ตัดสินใจหรือยังจะจ่ายเงินหรือว่าให้ถนนหรือจะมาแข่งกัน
แข่ง
รอบแรกแข่งเรื่องการควบคุมรถในสนามจะมีขวดตั้งอยู่หกสิบขวดแต่ละทีมส่งตัวแทนสามคนขับบนสนามหนึ่งรอบฝ่ายที่ใช้สปอยเลอร์ท้ายรถเปิดฝาขวดให้ได้มากที่สุดก็ถือว่าชนะ
มันจะทำได้ยังไงกันล่ะ
โถ เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลยอะไงล่ะเกิดกลัวขึ้นมาเหรอ
พี่แชมป์กับฉันเคยรับการฝึกมืออาชีพไม่มีปัญหาอะไร แต่ตอนนี้เรายังขาดอีกคน
แฮมพี่ฉันเองฉันไหวนะ
นายไม่ได้ อาโจ นายลง
พ่อแบบนี้ไม่ได้นะ
ลุงเซินเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับถนนของหมู่บ้านเรานะครับจะให้คนนอกแข่งได้ยังไงกัน
ใช่เลย เขาไม่ได้ขับรถมาห้าปีแล้วนะ นี่นายมึนงงหรือเปล่าเนี่ย
พอทำไมเชื่อคนนอกมากกว่าเชื่อผมอ่ะอีกอย่างผมเป็นตัวสำรองให้กับทีมชิงอยู่นะ ไอ้ยา พูดมากปากเหม็นจะเอาไงตกลงแล้วก็ให้พี่แชมป์กับพี่น้องเราสองคนแล้วกัน
โอเค เริ่มได้เลย
พี่สู้ๆนะ โอ้โห
ชิงเฉียนเยี่ยมมาก
ไอ้ยาฝีมือพี่ฉันเนี่ยเปิดได้อย่างน้อยสิบขวดแน่นอนเลย
ไม่ได้ มุมเข้าโค้งมันกว้างเกินไปแล้ว
พูดอะไรของนายเนี่ย
ดูท่าแล้ว เมื่อกี้ไม่ใช่เธอ
พี่โค้งเมื่อกี้สุดยอดไปเลยโค้งต่อเนื่องยากขนาดนั้นชนขวดแค่แปดขวดแถมเปิดได้ตั้งเจ็ดแน่
ไม่เลวเลยนะชิงเฉียนดีกว่าตอนซ้อมซะอีกนะเนี่ย
ไม่เคยผ่านการฝึกซ้อมอาชีพเลยทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากแล้วนะ
เสือกไม่เข้าเรื่อง
หลบหลบอย่าขวางทาง
ขวดที่เจ็ดแล้วเท่าพี่ฉันเลยเปิดอีกขวดหนึ่งพี่แพ้แน่
ไม่มีทางหรอกโค้งแรกเขาเข้าเร็วเกินไปจะไม่มีขวดโดนเปิดอีก
มือสมัครเล่นชัดๆไม่รู้อะไรก็เงียบไปเถอะ
Yes เยี่ยมเลยเสมอกันแล้ว
ดูสิหมอนี่พูดถูกอีกแล้วนะ
อายเขาชิบหายใส่หัวไปซะ
ถึงตาฉันแล้ว
เอาพี่แชมป์ อย่าประมาทนะ
นักแข่งมืออาชีพอะไรแค่นี้เองเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอกชิงเฉียนฉันจะชนะพวกมันสบายๆ
พี่แชมป์สู้ๆนะจัดเต็มเลย เย้ ห้าขวดแล้วเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าพี่แชมป์เอาอยู่พี่แชมป์สู้ๆนะคนนี้ดูน่าสนใจนะเนี่ย สิบแล้วพี่แชมป์สุดยอดจริงๆเลยพี่มา อะไรนี่นายใส่หน้าทำไมอ่ะพี่แชมป์เป็นคนที่เปิดได้เยอะสุดแล้วนะนายก็เป็นแค่คนนอกยังจะทำเป็นใส่หัวแน่จริงก็ขึ้นไปเองดิอย่างนายขวดเดียวก็เปิดไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะตุ้ย
ดูท่าก็ไม่ใช่เขาอีก สิบขวด ว่าไงล่ะ ยังมีใครอีกไหม
พี่แชมป์พี่นี่สุดยอดจริงๆเลยแม้แต่นักแข่งที่เป็นถึงมืออาชีพคนที่เปิดได้สิบขวดก็คงมีไม่กี่คนเนาะที่สำคัญพี่ชนขวดแค่หกขวดเองอะสมแล้วที่เป็นแชมป์การแข่งขันเฟยหยุนของเรา
เจ้าไห่ จัดบทเรียนให้พวกเขาซะหน่อย
ดูไว้ให้ดีนะ ฉันทำให้ดูครั้งเดียว เฮ้ยไอ้น้องดูให้ดีนะ
โหสุดยอดสิบสามขวด เป็นไปได้ยังไง
มากกว่าแชมป์ตั้งสามขวดแน่
แถมชนแค่สี่ขวดเองนะนี่แหละความแตกต่างของเรากับมืออาชีพ
ถ้าแพ้อีกรอบหนึ่ง งั้นรอบแข่งขันนี้พวกแกก็แพ้หมด
ไม่ใช่พวกเขาเลยดูท่าฉันต้องลงมือเองซะแล้วถึงจะทำให้คนคนนั้นเผยตัวออกมา ตั้งตาดูแล้วกันว่าฉันจะสั่งสอนพวกเขายังไง ฉันลงเอง ฮะพี่เหิง
พี่เหิงแค่พวกนั้นไม่ต้องให้พี่ลงเองหรอก
ตั้งใจดูดีๆล่ะอยากชนะรอบนี้นะ ไม่ง่ายหรอก
ผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่
พอจะเป็นใครก็ช่างเหอะถ้าเก่งจริงคงแข่งตั้งนานแล้วนะ ได้เห็นพี่เหิงลงแข่งด้วยตัวเองเนี่ย เป็นเกียรติของพวกแกเลย
นั่นสิวันนี้ก็ให้พวกแกดูดีๆนะว่านักแข่งมืออาชีพมีน้ำยาแค่ไหนกันแน่
ไม่ใช่หน้าคุ้นๆฮะ
สิบขวด
สิบห้าแล้ว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดขวด
ยี่สิบสามขวด นี่แหละคือช่องว่างระหว่างพวกเรากับนักแข่งมืออาชีพจริงๆ
พี่เหิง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 พี่มันโคตรเทพเลยยี่สิบสามขวดเลยด้วยจนไปแค่สองขวดเองอะผลงานขนาดนี้ไม่ใช่แค่เมืองจิงไห่หรอกทั่วประเทศเลยก็ติดอันดับต้นๆแน่ๆ
พี่เหิงฉันนึกออกแล้วเขาคือเขาคือหลีเหิงหลีเหิงจากลีกอาชีพระดับประเทศอยู่อันดับยี่สิบแปดของประเทศเลยนะ
อะไรนะที่ยี่สิบแปดของประเทศแย่แล้วแบบนี้จะเล่นยังไง
ถึงตาพวกคุณแล้ว
โอ้ยเจอบอกพ่อมาตรงๆเถอะลูกเปิดได้กี่ขวดกันแน่
สักสามสี่ขวดมั้ง
แค่สามหรือสี่ขวด เราต้องเปิดให้ได้ยี่สิบแปดขวดขึ้นไปมันจะเป็นไปได้ยังไง
เราจะไปชนะได้ยังไงล่ะ
โจ นายไปเถอะ
เหล่าเซิน
พ่อ
พ่อพ่อให้ผมไปเถอะอย่างน้อยก็เปิดได้สองสามขวดถ้าให้เขาไปแล้วตาจะยอมแพ้ตรงไหนผมไปเอง
โอ้ยเจอ
เสียเวลาเปล่าๆ
วิเจอ
โอ้ยเจอ
<laughs> แค่นี้เองเหรอแค่นี้ยังจะแข่งอีกเหรอ
ไอ้เพื่อนเมื่อก่อนเล่นแต่รถปั๊มหรือไง
เฮ้ย รอบนี้ พวกแกแพ้แล้ว
ยังแข่งไม่จบเลยจะนับยังไงว่าแพ้ ส่งอีกคนลงมาก่อนพอแข่งจบแล้วฉันจะคิดคะแนนให้พวกแกเอง
พี่เหิง เราชนะอยู่แล้วไม่ต้องเปลืองแรงหรอก
ดูออกเลยว่าเป็นมือสมัครเล่น ชนะไปก็ไม่ภูมิใจหรอก ว่าไงล่ะ รอบนี้น่ะ พวกคุณต้องโชว์ของจริงแล้วล่ะ
พี่แชมป์งั้นพี่แข่งแทนผมที
ฉัน โอเค งั้นฉันขอสู้ตายเลยแล้วกัน
เดี๋ยวก่อน รอบนี้ให้โจลงแทน
พ่อ นี่เขาเป่าหูพ่อด้วยอะไรเนี่ย ถึงใช่ขี้แพ้แบบนี้
อาโจ ฝากด้วยนะ แค่ครั้งนี้เท่านั้น
เฮ้ย แค่เด็กฝึกยังจะกล้าลงอีกเหรอวะ ลุงเสิร์ชให้ฉันลงเองครับในพอมีโอกาส ถ้าให้มันนั้นไปไม่มีทางเลยสักนิด
เขากลับไม่เป็นด้วยซ้ำ
ทีมไก่กาแบบนี้ก็แบบนี้แหละ หาคนดีๆสักคนก็ไม่มี ฉันว่านะ เลิกแข่งซะเถอะ ไปล้างรถยังดีกว่า
หรือว่า
คลิกด้านล่างเพื่อสมัครสมาชิกและชมเวอร์ชั่นเต็ม